สวัสดีครับ อันนี้บักเดื่อ มะเดื่อ ก็คือสิเอิ้นคือกันเนาะ ลุงพ่อปื้มเพิ่นเอามาปลูกไว้ครับ เพิ่นเอามาปลูกไว้ ตอนนี้น่าจะเป็นปีแรกที่ออกผลผลิตครับ เดี๋ยวเอาไปกินเมี่ยงมื้อแลง ไปตำเมี่ยง บักเดื่อบ้านเฮาครับ เป็นบักเดื่อพันธุ์บ้านเฮาหั่นล่ะ บ่แม่นบักเดื่อนอกหรอก กะใหญ่อยู่ นี่ หน่วยกำลังดี บักเดื่อ แต่ไม่น้อยๆ คันจำได้มีอยู่ข้างโรงเรียน โรงเรียนบ้านหวาน สำโรงครับ มีต้นเดียว ตอนนี้เอามาปลูกอยู่นี่ ลุงเพิ่นเอามาปลูก ตัวนี้ก็โอเค คือว่าต้นแข็งแรงใช้ได้ เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาไปตำเมี่ยงนะปื้มเนาะ ไปกินเมี่ยง เมี่ยงบักเดื่อ ผู้ใดบ่ได้กินดนก็บอกเด้อ สิเอาไปฝาก มีบ่หลายครับ ลางเทื่อสิฝากลงท้อง เดี๋ยวเอาท้องไปฝาก ตามนี้ครับ บักเดื่อ สวนสมใจ เกษตรผสมผสานยุคใหม่นะครับ มะเดื่อต้นแรกของสวน ได้ผลผลิตแล้ว เดี๋ยวสิเก็บไปเฮ็ดกินมื้อแลง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดถูกใจเรื่อยๆ นะครับ โอเค ตามนั้น สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ
โอ้ มดแดง มดแดงไฟ ลืมจับดิ